โอเค สวัสดี user ทุกคนนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นของ DJ Cherrie นะคะ ส่งมาหมุนมา DJ Cherrie พูดเพราะ ห้า นาทีกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะ user หันมาทางซ้ายนะคะ ก็จะเจอบอลเอ่อซื้อ ไม่ใช่ละค่ะ คือตอนนี้นะคะคุณกำลังอยู่ในสายการบิน Cherry Airline นะคะเอ่อตอน ค่ะก็ขอบคุณคุณริงมากๆเลยนะคะ ที่ส่งมาหมุนมาให้ DJ Cherrie นะคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยมากๆค่ะ ตอนนี้นะคะได้ได้คิดในใจอยู่ว่าเออถ้าเกิดว่าคุณริงเนี่ยมีโอกาสได้เข้ามาดูเชอรี่อีกครั้งหนึ่งหรือว่ารอเชอรี่เลยสักประมาณห้านาทีแล้ว ขอให้คุณลิงอยู่ในห้องก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ เออ DJ Cherrie มีความในใจจะบอกคุณลิงมากๆเลยค่ะ หลังจากนี้ห้านาทีนะคะเออเดี๋ยวตอนพบกันเพิ่งหนึ่งนาทีเองเหรอคะเออได้ค่ะ ยุนยวนก็หน่อยก็ได้นะคะพอดี หงุดหงิดอะ หงุดหงิด ขอบคุณค่ะหงุดหงิดมากเลยนะ อ๋อยิ้มใช่ไหมคะรบกวนคุณลิงนะคะอยู่ในห้องก่อนนะคะเลยนี้จากห้านาทีนะคะ DJ Cherrie จะแบบว่าค่ะ นะคะไม่มีอะไรอ๋อพูดพอได้นะคะแต่ว่าทำสีหน้าได้ใช่ไหมคะ นะคะคุณลิงค่ะก็เดี๋ยวเจอกันเลยนะคะไม่ต้องไปไหนไม่ต้องรีบไปไหนนะคะ โปรโมชั่นของ DJ Cherrie นะคะตอนนี้ก็เออมีเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะให้ ดี เจ เอ่อให้ท่าน user ทุกคนได้ส่งนะคะเอ่อตอนนี้นะคะโปรโมชั่นของ DJ Cherrie ก็จะห้ามส่งห้ามส่งนะคะห้ามส่งมีตบมือนะคะมีเอ่อตุ๊กตาหิมะนะคะมีมงกุฎค่ะแล้วก็มีม้าหมุนนะคะสี่อันนี้ user ห้ามส่งเป็นเด็ดขาดเอ่อ เจ๊ทำอะไร อ่า ได้ม้าหมุนค่ะคุณเคคะ DJ Cherrie ได้ม้าหมุนค่ะตอนนี้สายการบินเชอรี่แอร์ไลน์กำลังขึ้นสู่ภาคพื้นดินและกำลังลงสู่ภาคพื้นดินแล้วนะคะตอนนี้อ่าขอขึ้นลงขอขึ้นลงบนใหม่นะคะเพราะว่ายังไม่ลงสู่ภาคพื้นดินแป๊บหนึ่งนะคะเพิ่งสามนาทีนะคะ เลยยังคะ เลยหรือยังคะ ตอนนี้ ไม่ครบได้ไหมอะลิง ลิงจ๋า ลิงน่ารัก ลิงน่ารักที่สุดเลย ขอ ไม่ได้ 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 ขอให้ลิงลิงพูดหน่อยสิคะ ลิงคะ เอาไงคะ ไม่ครบก็ได้ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ อีกหนึ่งนาทีค่ะ นะคะ เดี๋ยวรอสักคุณลิงยังต้องอยู่นะคะ เพราะตอนนี้สายการบิน Cherrie Airlines เนี่ยได้กำลังส่งคุณลิงนะคะ บินกับเรานะคะ ตอนนี้สายการบิน Cherrie Airlines เนี่ยบินคุณภาพดีมาก แต่ไม่ติดก้อนเมฆแต่ไม่ติดหลุมอะไรทั้งสิ้นนะคะ สายการบินไปอย่างราบรื่นนะคะ ตอนนี้กำลังใกล้ถึงเป้าหมายปลายทางแล้วนะคะ คุณจะพาคุณลิงลงโดยสวัสดิภาพนะคะ รอสักครู่นะคะ คุณลิงคะคุณกำลังจะลงสายการบิน Cherrie Airlines แล้วนะคะ รบกวนท่าน user ทุกคนด้วยนะคะ ก่อนที่จะลงเอ่อก่อนที่จะลงสู่ภาคพื้นดินนี้นะคะ ขอให้ user ทุกคนกรุณาเบาเสียงลำโพง หรือว่าปรับไปที่ TalkTalk นะคะ ตรงรูปลำโพงนะคะ ให้เหลือแค่เพียง สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ห้านาทีแล้วนะคะ เริ่มค่ะทุกคนลงสู่ภาคพื้นดินแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับคุณลิงด้วยนะคะ ขอกราบปิดใหม่ด้วยนะคะ